สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอร วันทาค่ะ อายุ ห้าสิบแปด ปี เป็นคนพิการทางการได้ยินและสื่อสาร ดิฉันได้มีการได้รับการจ้างงานมาแล้ว หก ปี บริษัทจ้างงานรงพยาบาล พญาไทจำกัดสอง ความรับผิดชอบที่ที่เจ้าหน้าที่มอบหมายให้ มีการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่ปัดกวาดเช็ดถู ตามโต๊ะทำงานของเจ้าหน้าที่ ตามสถานที่ที่ไม่สะอาด เตรียมความพร้อมรับบริการ เพื่อผู้มาใช้บริการจะได้ดูสะอาดปลอดภัย ดิฉันภูมิใจที่ ทำความสะอาดล้างหน้าอาคาร ทำแล้วสะอาดและก็ภูมิใจมากค่ะ การดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายทุกเช้า สามสิบ นาทีต่อวัน การดื่มน้ำวันละแปดแก้ว การกินอาหารผักผลไม้ที่มีประโยชน์ ต่อสุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรง การร่วมโครงการ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน มีประโยชน์อย่างมาก ทำให้ฉันรู้ลด การกินอาหารหวานมันเค็ม ดิฉันขอขอบคุณ บริษัท รงพยาบาล พญาไทจำกัดสอง ที่ได้จ้างงานคนพิการที่มีงานทำ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ผมนายเชษฐาคัจจันทร์นะครับ เป็นผู้อำนวยการรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านหนองโนนะครับ ซึ่งรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านหนองโนนะครับ เป็นหน่วยบริการปฐมภูมิที่ให้บริการอยู่ในชุมชนนะครับ ให้บริการด้านการรักษา ป้องกันโรคนะครับ ส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็ฟื้นฟู สุขภาพนะครับ อยู่ในพื้นที่ของ หมู่ที่ สิบเอ็ด นะครับตำบลชีทวนอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านหนองโนนะครับมีผู้พิการนะครับที่มาทำงานหนึ่งท่านคือคุณอารอน วันทานะครับซึ่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองโนของเรานะครับได้มอบหมายให้คุณอารอนนะครับ มี หน้าที่นะครับในการดูแลความสะอาดนะครับห้องตรวจโรคนะครับห้องฝากครรภ์ คลังยาห้องฉุกเฉิน ห้องน้ำในพื้นที่บริการของเราซึ่งมีจำนวนทั้งห้าห้องนะครับแล้วก็ห้องประชุมเฮือนโฮมฮักนะครับสองก็คือดูแลสวนสุขภาพ ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของเรานะครับ ดูแลในการตัดต้นไม้ดูแลตัดหญ้านะครับให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมนะครับไม่ขึ้นรกนะครับทำความสะอาด ทำความสะอาดนะครับและตรวจเช็คอุปกรณ์ในการออกกำลังกายนะครับที่สวนสุขภาพของเรานะครับสามนะครับคือการเตรียมอุปกรณ์นะครับในห้องฉุกเฉินเพื่อให้บริการ นะครับสี่นะครับมีการ ให้คุณอารอนนะครับทำแผล ที่ ที่สามารถทำทำได้ง่ายนะครับซึ่งกรณีนี้นะครับจะเป็นเราจะฝึก ให้ผู้พิการ ได้มีทักษะก่อน นะครับถึงจะให้ดำเนินการ นะครับ สำหรับการที่มีผู้บริการผู้พิการนะครับมาให้บริการในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของเรานะครับช่วยเพิ่มศักยภาพของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพของเราในการให้บริการได้ดียิ่งขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่ ที่แต่ก่อนมาปฏิบัติงานที่คุณอารอน ปฏิบัตินะครับเราก็จะสูญเสียอัตรากำลังตรงนี้ไปนะครับเมื่อคุณอารอนมาปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายนะครับเจ้าหน้าที่ของเรานะครับก็สามารถให้บริการประชาชนในด้านอื่นๆได้อย่างเต็มที่นะครับแนวทางในการพัฒนาในอนาคตนะครับสำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของเราสำหรับคุณอารอนก็อยากให้คุณอารอนนี่มีศักยภาพในการที่ช่วยนะครับ พีแพ็คยา นะครับพีแพ็คยาเพื่อจะให้ผู้มารับบริการของเรานะครับแล้วก็สองนะครับ เพิ่มศักยภาพในการวัดสัญญาณชีพนะครับสำหรับผู้ป่วยที่มารับบริการ นะครับตัวนี้ก็เป็นแนวทางที่เราจะเพิ่มศักยภาพของคุณอารอนต่อไปนะครับ ลำดับสุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณบริษัทนะครับโรงพยาบาลพญาไทจำกัดสองนะครับที่ได้ให้โอกาสนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของเรามีผู้พิการมาช่วยในการให้บริการในพื้นที่ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของเรานะครับช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการในพื้นที่ให้มีโอกาสในการ ทำงานนะครับแล้วก็ช่วยเหลือชุมชนแล้วก็เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการเองนะครับในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ